โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน Facebook นะครับ อ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่สตรีมเกมนะครับแล้วมียอดคนดูไลฟ์สดน้อยนะครับอยากจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ อ่ะขั้นตอนแรกนะครับผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ อ่ะเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ เอาพอเข้ามาเลยนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ อ่ะเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับเราก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างนะครับสองช่องตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ อ่ะหรือใครหรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลนะครับไปยุ่งยากนะครับก็สามารถ อ่าสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ เอาพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ อ่าสำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนี่ครับ อ่าเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับอ่าพอเข้ามาแล้วนะครับก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับให้เราเลือกใช้บริการนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปที่ Facebook กันเลยนะครับ อ่าเราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับก็เลือกมาเป็น อ่าเพิ่มคนดูนะครับอ่า live stream นะครับ เอส สาม ตรงนี้เลยนะครับ อ่าเราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ อ่าในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับจะมีความเร็วนะครับของบริการนะครับในการขึ้นนะครับแล้วก็ระยะเวลานะครับในการขึ้นนะครับของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับ อ่าแล้วก็จะมีเรทราคานะครับที่แตกต่างกันนะครับผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าผู้ชมจะเลือกใช้เป็นอ่าบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ อ่าพอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook นะครับ อ่าแล้วก็มาที่หน้าไลฟ์สดที่เราต้องการจะเพิ่มยอดคนดูนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับหน้าไลฟ์สดด้านบนตรงนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็นำมาวางนะครับ อ่าในส่วนปริมาณนะครับคุณผู้ชมอยากเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดกี่คนนะครับก็ใส่ที่ช่องนี้เลยนะครับ อ่าผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับอ่าพอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการนะครับเขาจะคำนวณมาให้เราแล้วนะครับ อ่าคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ กดสั่งซื้อกันเรียบร้อยนะครับจะขึ้นแบบนี้นะครับอ่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่าในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการนะที่เราเลือกมานี่ครับเราก็จะเป็นลิงก์นะครับของอ่าไลฟ์สดที่เราใส่เข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ไลฟ์สดถูกต้องหรือเปล่านะครับ อ่าเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมใส่ลิงก์ไลฟ์สดมาไม่ถูกต้องยอดคนดูก็จะไม่เพิ่มขึ้นนี่ครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลานะที่เรากดสั่งซื้อนะครับแล้วก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับเอาแล้วเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่นะครับและยังไม่เคยเติมเงินเลยนะครับ ก็ให้กดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับอ่ะคุณผู้ชมก็เลื่อนมาด้านล่างแล้วก็มาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมนะครับขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับอ่ะแล้วก็กดเติมเงินเข้าไปนะครับเขาก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับขึ้นมาเอาสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่สองจะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับก็คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้เลยนะครับอ่ะแล้วพอทำรายการเรียบร้อยก็นำสลิปมาแนบด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันไปนะครับ อ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับอ่าในช่องทางนี้นะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้งานนะครับก็จะมีอ่าตั้งแต่การสแกน คิว อาร์ Code นะครับ True Money Wallet นะครับแล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับ อ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ อะไรในทุกช่องทางนะครับก็จะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำนะครับด้านบนตรงนี้กันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ อ่าตัวนี้ยอดคนดูไลฟ์สดของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนกันแล้วนะครับอ่าก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับเราก็ได้สั่งซื้อไปแป๊บเดียวนะครับไม่นานเลยนะครับไม่ถึงห้านาทีนะครับ อ่าก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับ อ่าต่อมานะครับพอยอดขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ อ่ะเราก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับ อ่ะโดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็ได้อัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ ต่อมานะครับในอ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วอ่าเกิดมีปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นี้ครับ อ่าแล้วก็มาที่เมนูติดต่อมินตรงนี้เลยนะครับเขาจะมีเราเลือกติดต่อมินนะครับสองช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นี่ครับอ่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อมินกันเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับอ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ